ผมชื่อเอมิลครับ วันนี้ผมตั้งใจมาศึกษาเรื่องดิน เพราะผมหลงรักบุคคลท่านหนึ่ง ซึ่งคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ท่านทำให้ผมเห็นคุณค่ามหาศาลของดิน นี่ก็ใกล้เวลานัดแล้ว หวังว่าผมกับครอบครัวปานจะเข้ากันได้ดีนะครับ
ปานปาน
อ้าวพี่มิวถึงแล้วเหรอ เป็นไงบ้านเราหายากปะ
ไม่ยากครับก็มาถึงหมู่บ้านก็เลยถามชาวบ้านอ่ะพูดถึงหมอดินใครๆก็รู้จักนะครับ
ใช่พอเราอ่ะได้พูดคุยกับชาวบ้านบ่อยๆนะมานั่งก่อนเดี๋ยวเอาน้ำให้กิน
อ๋อพ่อหนุ่มคนนี้เหรอที่ชื่ออีมิลอ่ะ อ้าวแล้วนี่คิดยังไงอ่ะถึงจะมาเรียนรู้เรื่องดินถึงที่เนี่ย
พ่อบังเอิญได้อ่านเรื่องพระราชกรณียกิจของในหลวงและในหลวงก็ให้ความสำคัญกับดินอย่างมากครับก็อยากจะรู้ว่าปัญหาที่แท้จริงคืออะไรครับ
บุญคุณล้นพ้นของพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย จะเล่าทั้งวันก็ไม่จบ ส่วนเรื่องปัญหาของเรื่องดินเนี่ย ปัญหาหลักๆเลยก็คือเรื่องดินเสื่อมโทรมเนี่ยแต่ละภาคของประเทศเนี่ยก็เจอกับปัญหาดินเสื่อมโทรมแต่สาเหตุหลักๆก็มีอยู่3อย่างคือชนิดของดินแล้วก็การใช้ดินไม่ถูก ไม่เหมาะสมแล้วการทำลายระบบนิเวศก็ฝีมือมนุษย์เรานี่แหละ ปานพาอีมิวไปเตรียมที่หลับที่นอนซะนะแล้วมีเรื่องอะไรพรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากันต่อ